สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับ ทีมงานของเราช่างโอ๋ ทรายล้างสมุยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในธีมของหินล้างสีขาวรอบสระนะคะ หน้างานของเรานะคะอยู่ที่เกาะสมุย เดอะวิลล่าไอคอนเฉวงน้อยค่ะ ขึ้นเขามาสูงเหมือนกันนะคะ ดูจากภาพนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายจาก วิลล่าบนเขานะคะ ถามว่าสูงไหม สูงเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับหน้างานนี้นะคะ เป็นหินล้างสีขาว เรารับงานจากเจ้าของวิลล่าโดยตรง เดอะไอคอนวิลล่านะคะ ลูกค้าเป็นชาวต่างชาติค่ะ พื้นหินล้างสีขาวรอบๆสระนะคะ เป็นไงคะ ดูขาวใสสวยสะอาดตานะคะ มีลูกค้าหลายๆคนสนใจนะคะ ถามมาว่า เอ๊ะ ทำหินล้างดีตรงไหน ทรายล้างทำแล้วดีตรงไหนนะคะ ข้อดีของ ข้อดีของมันตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ พื้นสัมผัสของหินล้างทรายล้างตรงนี้จะหยาบนะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ การหกลื่นหกล้มได้นะคะ อย่างที่สอง สามารถเลือกสีสันลวดลายตามแบบที่ลูกค้าต้องการแน่นอนว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนนะคะ แล้วมันจะดูเป็นพื้นผิวที่เรียบดู smooth เป็นพื้นเดียวกันค่ะ อ่า อันนี้สำหรับลูกค้า บนเขาเฉวงน้อยนะคะ อ่า ลูกค้าชาวต่างชาติต้องการหินล้างในธีมของหินล้างสีขาว ไม่มีลวดลายเป็นลักษณะที่ดู smooth นะคะ เป็นบริเวณรอบๆสระหินล้างนี่นะคะ เราสามารถทำได้บริเวณรอบสระนะคะ อ่า บันได นะคะ ที่จอดรถนะคะ หรือว่าจะเป็นตามทางเดินโรงแรมนะคะ ตรงบริเวณแรมทางเดินของ อ่า สถานีตำรวจโรงพยาบาลต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น <coughs> ในส่วนของวิลล่าต่างๆก็ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าหรือ customer คนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ตรงนี้ สะดวกติดต่อทางไหนทางแชท Facebook นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือตรงนี้จะโทรมาก็ได้นะคะ ตามเบอร์ที่เราโพสต์ไว้ที่ Facebook นะคะ สะดวกรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าทุกๆคนที่สนใจนะคะ ทีมงานคุณภาพนะคะ การันตีจากลูกค้าหลายๆท่านนะคะ อ่า วันนี้เราจะส่งมอบงานกันเป็น step แรกก่อนนะคะ ก็คือพื้นหินล้างสีขาวรอบสระนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ จะเห็นเป็นทีมงานของเรากำลังสกัดพื้นเก่าออกนะคะ นี่จะเป็น step ที่สองต่อค่ะ อ่า ดูสวยใสสะอาดตาดีนะคะ หินล้างสีขาวรอบสระค่ะ อ่า โอเคค่ะ อ่า นี่บรรยากาศบนเขานะคะ เดอะวิลล่าไอคอนเฉวงน้อยนะคะ สวยไหมคะ วิลล่าของเขาก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะคะ อันนี้เป็นการโปรโมทให้กับทางวิลล่าด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆกันก่อน โอเค ตรงนี้นะคะ รอบสระค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ